ของคนทุกคนเลยนะครับ จริง ๆ เราก็เติมเติมไอ้หลุมนั้นอยู่
เราใช้ชีวิตแสวงหาวัตถุ ชื่อเสียงเงินทองเท่านี้แล้วเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะความตายนี้ใกล้ตัวนะครับใกล้ตัวมากเพราะเราไม่รู้ว่ามาเมื่อไหร่และไม่ได้จัดลำดับคิวทุกคนในโลกเนี่ยถ้ารู้ตัวเองว่าตนเองต้องตายเนี่ยโลกเปลี่ยน สมัยพุทธกาลเนี่ยเวลาที่ใครประสูติใครตรัสรู้เนี่ยครับเขาใช้คำว่าเงี่ยหูสดับฟังธรรม
อืม
หมายความว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าคนมองหาวิธีที่จะไม่มีความทุกข์
อืม
หมายความว่าเขารู้ว่าใครดับทุกข์ได้เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องใหญ่
อืม
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะเราจะคิดดับความทุกข์จากชั้นล่าง
อืม
คือลาภยศสรรเสริญถูกไหมครับวัตถุชื่อเสียงเงินทองเราปนเปื้อตรงนี้ก่อนเพื่อให้จิตใจเราไม่แกว่ง
อืม
จิตใจเราไม่แกว่งเพื่อให้ตัวกูมันอยู่ได้
อืม
เราชุดความรู้เราเนี่ยเราแก้ปัญหาจากล่างขึ้นบน
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ไม่จบสิ้นเพราะตัวกูเนี่ยมันผลิตออกมาเรื่อยๆ
พาว มานี่เลย
อืม
ต่อให้เรามีเงินมียศถาบรรดาศักดิ์มีทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเราก็จะเบื่อเพราะมันขันธ์ห้าเราเนี่ยนะครับความเป็นตัวเรามันก็ผลิตความเบื่อมาอีก
พาวมานี่ พาว มาเร็วเร็วมานี่
อืม
เดี๋ยวเราก็จะเหงาความเป็น
มาถ่ายรูปก่อน
อยากอยากได้อย่างอื่นอีก
ตัวเราผลิตความเหงาใช่อย่างตัวเราถูกสอนกันมาผิดๆนะครับเราถูกสอนว่าความคิดเนี่ยมันเป็นตัวเรา
ถ่ายรูปก่อนเร็วเร็ว หนูไปไหนมา หนูไปไหนมา
แต่จริงๆพระพุทธองค์ไม่ได้ค้นพบแบบนั้นท่านค้นพบว่าความคิดเนี่ยมันไม่ใช่ตัวท่านเพราะฉะนั้นมันจะควบคุมได้เป็นแค่บางครั้งบางคราว แต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันทำงานของมันไปเรื่อยๆตามประสบการณ์
อ๋อ เดี๋ยวอันนี้เรื่องใหม่นะ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นเรา
ผมก็ยังคิดว่าความคิดเป็นของผมนะจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่ตัวผม
ความถ้าความคิดเป็นของเราเราต้องควบคุมมันได้
เออ
เราต้องสั่งมันได้แต่จริงๆแล้วความคิดเนี่ยผลิตความทุกข์ให้เราเนี่ยจริงๆโดยรวมในชีวิตเนี่ยมันเยอะกว่าความสุขนะครับ
ยาก ผมจำที่คุณประสินเล่าให้ผมฟังคราวที่แล้วที่เราคุยกัน
ครับครับครับ
ได้ผมผมจำได้เพราะผมกลับไปจดต่อจดไว้ที่บ้าน
ครับครับ
ว่าเรามักคิดว่าภายนอกมากระทบเราทำให้เราเกิดความทุกข์เราก็เลยกั้นกำแพง ไม่ให้ใครเข้ามา
ครับครับ
แล้วก็คิดว่านั่นแหละวิธีการที่เราจะไม่เป็นทุกข์ แต่คุณประสินบอกว่ามันเกิดขึ้นหลังกำแพงเลย
พาวมานี่ พาวมานี่เร็ว
ครับเพราะเพราะตัวเรา
คุณกั้นกำแพงยังไงมันก็เกิดขึ้นหลังกำแพง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะเพราะเพราะทุกข์มันมาจากข้างในเรา
กับเราเลย เราต้องหาวิธีอยู่กับมันอย่างมองมัน ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไล่มันหายไป
คือ คือเปรียบเทียบนี้ คนส่วนใหญ่เนี่ยเวลาความทุกข์มันจะมาสองช็อต
ครับ
ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
จิตเข้าไปยึด ช็อตที่หนึ่งช็อตที่สองพอยึดแล้วสิ่งนั้นมันไม่เป็นอย่างใจ
อืม
ส่วนใหญ่แทบทั้งโลกจะแก้ปัญหาทุกข์ในช็อตที่สอง
อืม
แก้ปัญหาว่าจะทำยังไงให้มันเป็นอย่างใจให้คนนี้ดีอย่างใจให้งานมันเป็นอย่างใจ
อืม อืม
แต่ไม่แก้ปัญหาว่าทำไมจิตเราเข้าไปยึด
อืม
เพราะจริงๆแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงข้างนอกเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้ถ้าสิ่งนั้นน่ะเราไม่ยึด
อืม
สิ่งนั้นจะทำอะไรเราได้ต่อเมื่อจิตเข้าไปยึดเท่านั้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ไขปัญหาจิตที่เข้าไปยึดเนี่ยคืออะไร คือความคิดผุดขึ้นทำไมจิตจึงเข้าไปสวม
ก็กลับไปหาการฝึก
การเจริญสติ
อ่า
เวลาเจริญสติเนี่ยสังเกตดูนะครับเวลาเราเดินเนี่ยก้าวย่างพระท่านก็จะให้กำหนด
อืม
เช่นปวดหนอ
อืม
ปวดหนอเนี่ยถ้าสังเกตดูมันมีความปวด
อ่า
แต่พอมีคำว่าหนอ ตัวเราเนี่ยไม่ใช่ความปวดไอ้ความปวดเนี่ยคือตัวความคิด ไอ้คำว่าหนอเนี่ยคืออาการที่ดึงดึงบางสิ่งบางอย่างออกจากก้อนความคิดนี้ ก็คือจิตนั่นแหละเช่นพระพุทธองค์ท่านเคยตรัสนะครับอาจจะไม่ได้ผมอธิบายง่ายๆนะให้เข้าใจภาษาชาวบ้านอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามพระไตรปิฎกร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อให้เข้าใจกันได้ง่ายเช่นคนเคยถามท่านเนี่ยว่านิพพานเนี่ยคืออะไร
อ่า
อย่างเงี้ยพี่ดูอยากรู้ไหมว่านิพพานคืออะไรท่านบอกนิพพานเนี่ยบอกไม่ได้ว่าคืออะไรแต่บอกได้ว่ามันไม่ใช่อะไร
อ่ามันไม่ใช่อะไร
มันไม่ใช่การมีและไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่การกว้างไม่ใช่ยาวไม่ใช่การมีตัวตนและไม่ใช่การไม่มีตัวตน ไม่ใช่ขาวไม่ใช่ดำ ไม่ใช่มืดไม่ใช่สว่างไม่ใช่อะไรเลยที่อยู่ในโลกของความเป็นคู่ เพราะฉะนั้นภาษามันเข้าไปจับ
ไม่ได้
จับไม่ได้เวลาเราจะเอาภาษาอธิบายพรรณนาเนี่ยเราต้องพรรณนาจากสิ่งที่มันอยู่ตรงกันข้าม นึกออกไหมครับ
อ่าเปรียบเทียบ
เราจะพรรณนาความสว่างเราต้องพรรณนาความมืด
อ่า
เราต้องเข้าใจว่าสิ่งนี้มันคืออะไร
อ่า
ผมอาจจะเปรียบเทียบคล้ายๆกับว่าเราไปบอกปลาน้ำลึกว่าลมเย็นเขาไม่เข้าใจอายตนะตรงนี้ครับ
แต่ก่อนผมยังเข้าใจว่าแต่ก่อนนะเดี๋ยวนี้ก็อาจจะใกล้เคียง
ครับครับ ครับครับ
นิพพานแปลว่าตายและก็ไม่มาเกิดเวียนว่ายแค่นั้น
ท่านบอกพูดง่ายๆคือสภาวะนี้มันเป็นสภาวะที่สื่อสารทางภาษาไม่ได้
อืม
เป็นสภาวะที่ผู้ผู้ปฏิบัติต้องต้องไปถึงเอง
นิพพานเกิดขึ้นก่อน ก่อนร่างเราแตกดับก็ได้
โอ้อันนี้ผมไม่รู้เลยครับเพราะมันเป็นเรื่องแบบ
ไม่รู้
อาจินไตยแล้วมันเป็นเรื่องที่เวลาเวลาถกกันเรื่องแบบนี้ครับมันเหมือนกับถกกันในเชิงปรัชญามันจะ
อ่า
มันจะไม่มีใครรู้คำตอบเนี่ยครับ
โอเค งั้นเรามาเรื่องประโยชน์ของการเข้าใจ
ครับ
เข้าใจสิ่งที่คุณบอกเนี่ยเรื่องความคิดเนี่ย
ครับ ครับ
มันจะเกิดอะไรถ้าโอเคเรารอการปฏิบัติการฝึกการเพียรการภาวนาการเจริญสติอะไรก็แล้วแต่ได้แค่ไหนก็แล้วแต่คนแต่เมื่อเกิดความเข้าใจเนี่ยเราจะใช้ชีวิตในโลกที่ที่ทุกข์น้อยกว่าเดิมถูกไหม
ครับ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  ครับ ทุกน้อยกว่าเดิมครับเพราะเราเห็นเห็น
และและทุกคนจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมากกว่าเดิม หมายถึงว่าการปฏิบัติต่อคนอื่นๆจะเปลี่ยนไปจะเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันก็ ชั่วครู่ชั่วคราวไม่จำเป็นจะต้องไปไปเบียดเบียนใคร
คือ คือถ้าคนเข้าใจเรื่องนี้ครับสมมติว่าเขาไปเห็นการทำงานของความคิดตามความเป็นจริงเนี่ย เขาเห็นความไม่เที่ยงของตนเองเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันไม่รู้จะเบียดเบียนคนอื่นไปทำไม พี่ดูไม่ต้องเข้าใจการทำงานของความคิดอะ สมมติว่าวันนี้มีคุณหมอมาบอกว่าอีกเจ็ดวันพี่ดูจะเสียชีวิตเนี่ย ไอ้ไอ้ชุด
ไอ้ไอ้
เหตุผลที่จะเบียดเบียนคนอื่นมันก็พังพังทลายแล้วครับ
ไม่มีประโยชน์ อืม
เพราะว่าความต้นเหตุเนี่ยคือเราเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ยเพื่อปกป้อง ตัวเรา
ผลประโยชน์ของเรา
ใช่ครับเราปกป้องชั้นล่าง
อืม
คือปกป้องไม่ให้ความโลภโกรธหลงมันทำงานมากเลยต้องใช้ลาภยศสรรเสริญมาปนเปื้อมันมันปกป้องเป็นชั้นๆ
ปนเปลือมันหน่อยอ่า อ่า อ่า
แต่ทีนี้ถ้าเห็นความไม่เที่ยงของตนเองเนี่ยครับมันก็คือไอ้ความปกป้องตรงนั้นเนี่ยมันน้อยลงความเบียดเบียนคนอื่นมันก็ไม่มี
สมมุติผมกับคุณกำลังทะเลาะกันอยู่
ครับครับ
เกลียดกันมากเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนในบ้านเมืองเราเนี่ยมีอะไรก็ไม่รู้
ครับ ครับ ครับ
บอกว่าพรุ่งนี้คุณก็ตายผมก็ตาย
ครับ
เราจะใช้เวลาวันนี้ในการตีกันไหม ไม่
ก็ก็คงไม่คนเคยถามพระพุทธองค์นะครับว่าว่าสิ่งนี้มันสำคัญมาก
อืม
ไอ้ความรู้ตรงนี้แต่ทำไมคนเราไม่ได้ทำเลยเพราะว่ามนุษย์เนี่ยหมกเมาอยู่ในโลกธรรมท่านใช้คำนี้เลยนะครับ
อืม
หมกเมานี่คือหนักมากโลกธรรมก็คือเราใช้ชีวิตแสวงหาวัตถุ
อืม
ชื่อเสียงเงินทองเท่านี้แล้วเราคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสรณะ
อืม
แล้วเราไม่ได้ทำเลยเขาก็ถามท่านว่าแล้วจะทำยังไงให้ให้เราเนี่ยหันมาสนใจสิ่งที่มันเป็นแก่นสารชีวิตจริงๆ
อืม
ท่านบอกว่าให้เริ่มต้นจากการที่พิจารณาสิ่งที่เป็นธรรมดาของชีวิต คือมนุษย์เราเกิดมาต้องพลัดพรากสูญเสียเป็นธรรมดา
อืม
เกิดมาต้องถูกทั้งคำชมคำนินทาเป็นธรรมดาเกิดมามีความตายเป็นธรรมดาสูญเสียบุคคลนั้นเป็นที่รักของนั้นเป็นที่รักทุกอย่างนะครับสิ่งเหล่านี้ถึงวันหนึ่งก็แก่เจ็บตายเป็นธรรมดาท่านบอกว่าถ้าพิจารณาสิ่งเหล่านี้จิตมันจะน้อมเอียงเข้ามาหาธรรมะเอง คือจริงๆแล้วชุดความรู้พวกนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ มันมีอยู่แล้ว
อืม
มันมีแพร่หลายอยู่แล้วอย่างที่ผมพูดไปเมื่อตอนต้นเนี่ยมีละเอียดมากกว่าที่ผมพูดเยอะแยะ
อืม
แต่ว่าความสนใจของเราเนี่ยมันถูกบดบังไปด้วยกระแสที่มันเป็นกระแสโลก คือพูดง่ายๆว่าเราใช้ชีวิตเนี่ยเราไม่ได้คิดค้นหาความหมายจริงๆว่าตกลงแล้วความสุขความทุกข์เนี่ย เกิดจากอะไร
อืม
เช่นผมยกตัวอย่างนะครับมันตรงกันข้ามกับทางโลกจะเรียกว่าตรงกันข้ามก็ได้
ครับ
คือคนก็ถามพระพุทธองค์ว่ามนุษย์เนี่ยมีความทุกข์จากอะไรท่านบอกว่ามีความทุกข์จากตัณหา ตัณหาคือความทะยานอยากอยากมีอยากได้อยากเป็น
อืม
เมื่อเราอยากมีอยากได้อยากเป็นเนี่ยวิธีมีความสุขทางโลกเราก็คือเติมเต็มความอยาก
อืม
เรามีหลุมสักหลุมหนึ่งแล้วเราก็ เติมให้มันเต็มครับแต่ระบบตัณหาเนี่ยตัณหาเนี่ยเวลาที่คุณครอบครองอะไรคุณจะเบื่อมันสิ่งใดก็ตามที่ที่คุณกรีธาทัพเข้าไปยึดได้เนี่ย
เติมลงไปเรื่อยๆมันไม่มีวันเต็ม
มันจะ